อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่าทำไมนะครับ สุดยอดรถคาวาซากิ KSR เนี่ยนะครับ ถึงกลายเป็นรถที่สูญพันธุ์และไม่มีใครขับแล้ว ถ้าเราจำได้นะครับ ใครหลายคนที่เกิดเป็นวัยรุ่นเนี่ยเห็นจะต้องรู้จักกับรถ KSR คาวาซากิแน่นอน ซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นรถที่ดีมาก แต่สาเหตุที่มันดับไปหน้าปัจจุบันเนี่ย 2025 เนี่ยไม่มีใครขับเลยเนื่องมาจากมันแพ้ทาง MSX เพราะคาวาซากินะครับ KSR ตัวเก่าเนี่ยมีราคาสูงพอๆกับ MSX ครับ แต่ไม่มีคลัตช์นะครับ ซึ่ง MSX เนี่ยถูกออกแบบมาให้มาตีตลาดนะครับ เป็นรถแนว mini sport motard แบบนี้ แต่เขามีคลัตช์ให้นะครับ มีหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอล ในขณะที่คาวาซากิเนี่ยนะครับ จะเป็นหน้าปัดแบบอนาล็อกแบบเดิมนะครับ ที่เป็นเข็มไม่มีคลัตช์ทำให้แพ้การตลาดแบบ MSX ไปโดยปริยาย ที่สำคัญนะครับ KSR เนี่ยจะใช้ระบบการจ่ายน้ำมันด้วยคาร์บูเรเตอร์ ซึ่งแพ้ทาง MSX ที่จ่ายระบบน้ำมันโดยใช้หัวฉีดนะครับ เรียกได้ว่ามีทั้งคลัตช์หัวฉีด หน้าปัดที่เป็นดิจิตอลทำให้ KSR เนี่ยสูญพันธุ์ไปในปี 2025 นั่นเองนะครับ